สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ก็ลงของเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็รอคนงานอยู่ครับ เมื่อกี้ก็ท่านผู้ชมก็จะเห็นกัน ถอยออกมานะครับ ก็คือข้างในมันไม่มีที่กลับรถนะครับ ก็เลยได้ถอย ม้วนทางซ้ายออกมานะครับ นึกว่าจะ ออกไม่ได้นะครับ ออกได้อยู่ครับท่านผู้ชม นะครับ โอ้ตกใจกันนะครับ นี่นะครับ บุญบันดาล ครับตอนนี้ก็ออกมาแล้วครับ บาทหนึ่งไว้ นี่ครับ
สบายตื้มอีก
<laughs> เบิดกักแล้ว <laughs> เหลือเหลือเงินพันร้อยไหมอย่าวางไหนเดียวเนี่ยเจ้าเอาไปพันหนึ่งผมว่าเหลือร้อยหนึ่งเนี่ยให้กินว่าเข่าอยู่ไปกินเข่าอยู่นี่ นี่ครับ ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับโอ้แต่เลียตัวแต่ว่า <laughs> คนขับรถคันเป็นล้านไหม เนี่ยตอนมาก็มาจากฝั่งนี้นะครับ ก็ วิ่งมานะครับ ก็เบียดซ้ายนะครับ ตีวงเข้าในร้านนะครับ ก็ ลงเสร็จเรียบร้อยครับ ได้ตีวง นะครับ เพราะว่าช่องพอดีเลยครับ ตอนถอยออกก็ เป็น แทงซ้ายออกไปนะครับ เพราะว่าข้างในกลับรถไม่ได้นะครับ ผม เพราะว่ามีรถหลายคันอยู่นะครับ เอาขึ้นรถแล้วตัวนี้ไหมไป ขึ้นรถแล้วกลับบ้านเขา นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกัน ไปเจอกันต่ออยู่บนรถ เดี๋ยวเดี๋ยวรถมา
ไล่สดเลย
อ่าเฮ็ดคลิปได้ไหม เฮ็ดคลิป ทำคลิปลง YouTube อัพอัพสถานการณ์ให้พี่น้องในเบื้องน้ำ ข้ามครับ เดี๋ยวไปเจอกันบนรถครับท่านผู้ชม นี่ครับเรียบร้อยลักษณะทางเข้ามาก็จะเป็น อ่าทางสองเลนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย นะครับ คนงานมาให้สองคนพี่น้อง นะครับ ดีนะที่ว่ามาแต่เช้านะครับ ออกจากบ้านมา ออกจากอำเภอมากะ มาฮอดลานเจ็ดโมงพอดี นะครับ ดีที่เขาเจ้ามาให้แต่เช้า ลงแล้วก็แปดโมงกว่าๆครับ ลักษณะทางเข้ามานะครับ งานกับบ่มีคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกครับ ผมจะกลับบ้านทางใดนี่จังยีใกล้เหนียว บอกผมเนี่ย ออกมาสิบสองกิโลนะครับสิบห้ากิโลนู่นละไป นะครับ ก็จะเป็นอ่าอหย่างก็ วิทยาลัยอหย่างมหาลัยการอาชีพอหย่างอยู่ทางหน้าเนี่ยนะครับ ก็ ถ้าท่านไหนเคยมาก็จะรู้จักอยู่นะครับ ส่วนผมก็นานๆมาทีนะครับ แต่ก่อนก็มาวิ่งเข้าอยู่แถวนี้แหละครับ มาใส่เข่าไปลงอ่าทางกรุงเทพพุ่นละพี่น้อง นะครับเพราะแถวนี้ลงสีเยอะนะครับ ฝนก็ตกแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับยาย นำมาอีกนี่ท่วมแทบอ่ะเนี่ย แต่ผมว่ามันต้องมาอีกนะครับ น้องฝนอะ ยังไงน้องฝนต้องมานะครับ โอ้บอกว่าได้ซื้อนี่กับเมียข่อย <laughs> นี่ครับ โอ้ตอนนี้ก็เจ้าสอบทางตอนนี้ไหม ซ่อมทางครับงานซ่อมทางเอากันลูดไปเลย ลูดไปเลยพี่น้องลูดไปเลยลูดไปเลย เอ้ยเอ้ย ว่าเท่าไหร่พี่น้องว่าเท่าไหร่ <laughs> นี่นะครับ ก็ มาลงของนะครับท่านผู้ชมก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่ไม่ได้อัพคลิปตั้งแต่ตอนเช้านะ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องรถก๊าซให้ฟังนะครับ พูดเรื่องรถก๊าซนะครับ อัตราการกิน อัตราการอ่า ของสำคัญอะไรอยู่ในกับรถนะครับแต่ว่ามันสำคัญหมดแล้วครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็เดี๋ยวเรามา อ่าติดตามกันดูว่าจะ ผมจีเว้าเรียงหยังนะครับ ส่วนมากก็เกี่ยวกับรถนี่นะครับพี่น้องนะครับการทำมาหาอยู่หากินของเรานะครับการใช้ชีวิตนะครับ ว่าแต่ละมือแต่ละเว้นเฮ็ดหยังนะครับชีวิตรถล่องนะครับลงของเสร็จไปยังไดมายังไดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับว่า มันลำบากบ่ลำบากนะครับลำบาก <laughs> ผู้ใดว่าบ่ลำบากเอาขับรถนะครับ เพราะว่าอาชีพหยังครับลำบากหมดครับ แต่ว่าเฮาก็ เฮ็ดลงไป เฮ็ด ให้มีความสุขนะครับ ทำงานให้มีความสุข นะครับ ถ้าเขาบ่มีความสุขกับการเฮ็ดงานอยู่ไสมันก็อยู่บ่ได้ดอกพี่น้องนะครับ ถ้าเขามีความสุขกับมันน่ะ แม่นว่าจั่งใดก็เฮ็ดได้นะครับ เรื่องแค่นี้หนึ่งคือจังมันแบบ ข้าวเดียวก็คำอ่ะนะแต่กันเขากันเขามีความสุขกับมันนะแต่กันเขาบ่มีความสุขนี่ โดนโดนนานคำแมงแท้พุ่นละ นะครับ ขออนุญาตใช้ภาษา อ่าเกาหลีแล้วกันนะครับ <laughs> ภาษาอีสานนะครับ นี่แหละสอยเล้านี่แหละสอยอีสานนี่แหละ ไปกินข้าวเหนียวครับไปกินข้าวเหนียว นะครับ ยังอ่าเขาไปเรียนดินอย่างเงี้ยไปเรียนรถดำเรียนดินกะ ขันมีความสุขกับมันกะ คือจังมันคำไว้โพดดิโอ้ยคำไว้แท้หอกก็ได้สิบเที่ยวหนึ่งอย่างซี่นะ บัดได้แท้มันพอแห้งแล้วสิบเที่ยวอย่างเงี้ย ก็ได้ยี่สิบเที่ยวหนึ่งอย่างเงี้ยนะคำไว้เถอะวะเออละ แล้วมันพอแห้งแล้ว คนอื่นเขาล่าหมดแล้ว <laughs> นะครับ ยังมาเรียนอันนี้คือกันวายท่านได้อยากนอนอยู่ห้อนหมองแล้วอย่างที่นะ ยังมาเรียนรถล่อง ยังไม่ถึงที่เลย เอ็นยังไม่ง่วงนอนเลยถึงที่แล้วถึงที่ลงแล้วถึงที่หมายแล้วอย่างเงี้ย คือมันกลับไปได้ไกลเนาะพี่น้องเนาะแต่เรามีความสุขในการทำงานนะครับ ทำงานให้อ่ามีความสุขนะครับแล้วคุณจะอ่ารู้สึกดีกับมันแล้วก็จะสนุกไปกับมันนะครับ ได้เงินพร้อมมวลพร้อมนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับอย่าไปเครียดอย่าไปขมไปกันนะครับ อยู่ร่วมกันหักกันแพงกันครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ก็ เฮ็ดมาเพื่อ อ่า ความสามัคคีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูว่าเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องรถนี่แหละ เดี๋ยวจะคุยให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ